เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี่ผม XzosiT นะครับผมอ่า ก็พอดีผมเห็นมันมีคลิปตัวอย่างตัวละครใหม่นะครับ ของเกม เอลซอส นะครับ ที่ซึ่งผมก็เล่นอยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตัดเข้า intro ก่อนนะครับ ไป let's go โอเคครับ เราตัดมาที่หน้าเว็บเป็นเว็บ เอลซอส Nexon นะครับ เริ่ม spoil มาแล้วว่าเป็น เออเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะ ว้าว ดูดีไซน์กับ detail สีนี่มันค่อนข้างใจนะ มันถูกใจผมมากเลย เออ ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้ชื่อ เอ่อ ตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ดู splash art เขาที่ โคตรดีครับทุกคน อันนี้คือยังไม่ใช่คลาสใดคลาสหนึ่งเลย รู้จักอาวุธนี่น่าเป็น pickaxe ถ้าตีใกล้หรือเปล่า ถ้าแบบตีใกล้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะครับ น่ามีอะไรนี่น่าเป็นอีเวนต์ไหม เป็นอีเวนต์หรือเป็นของ โอ้โห อ่านไม่ออกเลยครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู วิดีโอที่เขาปล่อยมาดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดดูตรงนี้เลยเนาะ
안녕, 내 이름은 Lithia 베릴.
ผมขออนุญาตลดเสียงนะ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ครับ รู้จักท่า action กับหลายๆอย่างนะ น่าจะเป็นตัวละครที่ตีใกล้หรือเปล่า เป็นเวทเหรอ เป็น เป็น เป็นตัวละครสายเวทหรือเปล่า อ่า อ๋อ นี่ นี่ นี่น่าเป็นชื่อเขาครับ ลิ Lithia ครับ อ๋อ ครับ อันนี้คือน่าจะอัพมาในของเกาหลีก่อนแน่เลยของ เค อาร์ ก่อนแน่เลย เดือนน่าจะเดือนธันวาวันที่เจ็ดครับ น่าจะเดือนธันวา เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเข้า อินเตอร์เมื่อไหร่ รวมแล้วเป็นตัวละครที่ ผมว่า ต้องรอ ต้อง ต้องรอติดตามว่าเขาจะปล่อยแบบอะไรมาอีกไหม ผมอยากเห็นมากกว่านี้แบบ การ action อะไรเงี้ย อ๋อ ก็ดูดูปุ๊บ ก็ต้องวิเคราะห์ไปนะครับ คิดว่าเป็นตัวละครสายไหนกันครับ ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ที่นะผมว่าน่าจะเป็นตัวแบบ เป็นตัวตีใกล้แหละ เป็น เป็น ผม ผมว่า ผมว่าน่าจะเป็นตัวตีใกล้นะ มาแนวแนวแบบไอชาที่เป็น mage ที่เป็น mage แต่มีตีใกล้แล้วก็แบบมีเวทหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะตีใกล้แล้วก็มีแบบแร่เนี่ยการพวกใช้แร่ใช้อะไรนี่ไปโจมตีด้วยหรอมั้ง อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนนะ ว่าแบบเออ มองตัวละครนี้ยังไง แล้วคิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน โอเค ไว้ตัวละคร เข้าในเซิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะ ก็ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ไป let's go.